เริ่มบันทึกหน้าจอ
ปุ่ม AI Button สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานปุ่ม AI Button นะคะ ซึ่งเป็นปุ่มพิเศษของ Honor นะ ซึ่งมีมาตั้งแต่ Honor X6C นะคะจนมาถึงรุ่นนี้ที่อยู่ในมือ นั่นก็คือ Honor X7D ค่ะ Honor X9D ก็มีนะคะในปุ่ม AI Button นี่แหละนะคะ ปุ่มนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะ เอาไว้สำหรับเปิดห้ามรบกวน ปิดห้ามรบกวน เปิดแอป แล้วก็ทำอะไรต่างๆ ผ่านปุ่มนี้ ได้โดยที่เราไม่ต้องลากการแจ้งเตือนหรือไปที่ Control Center ให้เหนื่อยนะคะ ปุ่มนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี่ค่ะ กลางๆซ้ายมือของมือถืออะตรงด้านซ้ายนะคะ อยู่ตรงกลางๆ ค่อยๆขยับมือลงมานะคะ จะเป็นปุ่มอย่างที่บอกในรีวิวตอนแรกคล้ายๆปุ่ม power แต่จะเล็กกว่าปุ่ม power หน่อย ลักษณะปุ่มก็จะยาวๆนิดนึงนะคะ กด1ครั้งจะเป็นแบบนี้
AI Mobile Assistant
ค่ะ AI Mobile Assistant
ตรวจพบ ไอคอน การตั้งค่า
ก็จะมีการตั้งค่านะ
ปิดการตั้งค่าผู้ช่วย
การตั้งค่าผู้ช่วย
ปุ่ม ปิด ปุ่ม
ปิดก็คือปิดหน้านี้
ล้างข้อมูล
ล้างข้อมูลก็คือปรับปรุงประสิทธิภาพพวกปิดแอปพื้นหลัง ประหยัดแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย ปัดขวา
เปิดแอป
เปิดแอปต่างๆที่เราอยากจะเปิดในปุ่มนี้ แตะ2ครั้งได้นะคะ ขออนุญาตลอง
เครื่องคิดเลข เปิดไฟฉาย ภาพหน้าจอ วันของ
เดี๋ยวนะ
เปิด ล้างข้อมูล เปิดแอป เปิดการตั้งค่าแอป เปิดโหมดห้ามรบกวน วันของ เปิด ล้างข้อมูล เปิดแอป เปิดการตั้งค่าแอป เปิดการตั้งค่า เปิดแอป
เนี่ย แต่มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเรากดจากปุ่ม AI Button นี้ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเปิดการตั้งค่าแอปล่ะ
เปิดการตั้งค่าแอป ค้นหาแอป
นี่
เพิ่มแอปไปยัง เลือกได้สูงสุด 5 แอป เพิ่มแอปไปยังทางลัด ย้อนกลับ AI Mobile Assistant
มันก็จะไม่หายไปถ้ากดย้อนกลับ
ตรวจพบ ไอคอน เปิด วันของฉัน
วันของฉัน
เปิดโหมดห้ามรบกวน
เปิดโหมดห้ามรบกวนเปิดดู
ปิดฟังก์ชันห้ามรบกวน
เนี่ย แล้วมันก็จะเปิดค้างไว้ ปัดขวา
วันของฉัน
วันของฉัน อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกวันที่และเวลาในปฏิทินอะไรประมาณนี้มั้ย
ภาพหน้าจอ
ภาพหน้าจอก็คือการแคปภาพนั่นแหละนะคะ
เปิดไฟฉาย
เปิดไฟฉาย
เครื่องคิดเลข
เครื่องคิดเลขเปิดผ่านนี้ได้
ตัวบันทึกหน้าจอ
นี่แหละที่บันทึกหน้าจออยู่
หน้าแรก หน้าหลัก เด๋อ ปุ่มสำหรับตัวเลือกเพิ่มเติม ปุ่มสำหรับการหยุดบันทึกหน้าจอ
แล้วถ้ากดค้างล่ะจะเกิดอะไรขึ้น แต่บอกก่อนนะคะว่าถ้าเราไม่เลือกอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะหายไปภายใน3วินาที
ไมโครโฟน
ก็จะมี
ปุ่มสำหรับการหยุดบันทึก สภาพอากาศ สิ่งจับ
น่ะหายไปละ
ทีม วงกลมเพื่อค้นหา
วงกลมเพื่อค้นหา
รายการโปรด
รายการโปรด
อุบ
เอามือออก
หน้าหลัก เด๋อ
หายไปละ นะคะ หายไปละ เรียบร้อย นี่แหละค่ะ คือประโยชน์ของปุ่ม AI button นะคะ ถ้าใครที่ตัดสินใจคิดจะซื้อรุ่นนี้เนี่ย แนะนำว่า ลอง สังเกตปุ่มนี้ให้ดีๆ อรรถประโยชน์ของปุ่มนี้มีเยอะนะคะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ปุ่มสำหรับตัวเลือกเพิ่มเติม ปุ่มสำหรับการหยุดบันทึกหน้าจอชั่วคราว ปุ่มสำหรับการหยุดบันทึกหน้าจอ